บ้านโซเฮงไถ่หรือบ้านดวงตะวัน เป็นสถาปัตยกรรมจีนใต้ถุนสูงแบบไทย บนพื้นที่กว่า สามร้อย ตารางวา ของพระอภัยวานิชหรือเจ้าสัวจาด คหบดีชาวจีนฮกเกี้ยนที่ทำอาชีพค้าสำเภาและเป็นนายภาษีอากรรังนก ทำหน้าที่เก็บภาษีให้ทางราชการ บ้านโซเฮงไถ่นับว่าโอ่อ่างงดงามที่สุดมาตั้งแต่สมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ จึงมีอายุมากกว่า สองร้อย ปีเป็นสัญลักษณ์หนึ่งของย่านตลาดน้อย ในความดูแลของทายาทรุ่นที่ แปด ของตระกูลโปสยจินดา ที่อนุรักษ์บ้านโซเฮงไถ่ให้เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ของชุมชน ปัจจุบันพื้นที่ลานกลางบ้านถูกสร้างเป็นสระว่ายน้ำ เพื่อใช้ในกิจการของโรงเรียนสอนดำน้ำ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย